ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่นะ ลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้ได้ชมกันครับผม นะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาวันสองวัน นะครับ วันนี้ก็ เซาะร่องนะครับท้ายกระรางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งท้ายกระรางเสร็จแล้วก็เหลือฝั่งไกนะครับทีนี้ นี่ครับไก่นกจะเป็นแบบนี้ครับนี่ไก่นก นะครับมันต่างกันนะครับ อันนี้คือไก่เซฟนกเขาเรียกนี่เซฟมันจะอยู่ด้านบน นะครับเซฟมันจะอยู่ด้านบนนะครับเซฟ ไอ้ไก่ตัวนี้เนี่ยไก่นกนี่จะไม่มีเซฟนะครับไอ้ด้านหลังมันเอาไว้ขึ้นลูกนะครับนี่ เอาไว้ขึ้นลูกนะไม่มีเซฟนะต้องเป็นเซฟข้าง แล้วก็นี่ไก่ระฆังนี่ไก่ระฆังครับ นะครับนี่ไก่ระฆังไม่มีเซฟเหมือนกันต้องทำเซฟข้างนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ รายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเดี๋ยวผม ถ่ายรูปให้ลูกค้าได้ดูนะครับเดี๋ยว ให้เก็บรายละเอียดก่อนเพราะว่าจะเก็บรายละเอียดก็คือ นะครับ เสาะร่องเรียบร้อยนี่นะครับ เสาะร่องเรียบร้อยแล้วแต่ก็คือใส่เจาะใส่ไก่ ฝังไก่ แล้วก็ปรับตรงท้ายนะ ปรับตรงท้ายให้รางให้ตัวรางมาเข้ากับพันท้าย นะ เก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็ท้ายเปล่า คุณสามารถ โทรมาเนี่ยมือสอดเนี่ย นะครับใจเย็นๆนะครับพี่นี่ ผมเซาะให้เรียบร้อยแล้วนี่ นะครับเดี๋ยวทำพร้อมกันทีเดียวเลย นะครับเดี๋ยวรอขัดละเอียดทำสีพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับเพราะว่ามัน ไม่นานแป๊บเดียวครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นกำคอ เนี่ย ก็เจาะเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวเหลือแต่ถ้าขัดทำสี นะครับแล้วก็ส่ง นะครับตัวผมยิง ชุดนี้ก็ มีของพี่กิติพงศ์นะครับตัวนี้ไม่ตอบแชทไม่อ่านนะครับตัวนี้ก็ สงสัยพี่เขาไม่เอาเลยแหละนะครับถ้าลูกค้าเขาจะเอาก็คือเขาต้องอ่านแชท นะครับต้องอ่านแชทต้องรับโทรศัพท์นะ เพราะว่าโทรก็ติดนะครับแชทก็ส่งได้ปกตินะครับ โทรไปก็พี่เขาไม่ยอมรับสายเลยนะครับ ก็เป็นกระบอกนี้ครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับจับได้ซ้ายขวาถ้าใครลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยครับ ตัวนี้ 4,900 บาทครับปืนศูนย์นะครับตัวนี้ใส่รางเป็นราง นะครับรางพยุงให้นะครับตรงกลาง นี่ ให้มาตัดกันเลยเนี่ยตรงกลางนี่เป็นแก่นพยุงเลยนะครับดำเมี่ยม นะ นะครับเป็นดำดำดำเมี่ยมเลยตรงกลางปืนศูนย์นะครับเป็นปืนศูนย์ 4,900 บาทครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลย นะครับ ก็คือพี่กิติพงศ์นี้แกไม่เอาและไม่ตอบแชทไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่อ่านโทรก็ไม่รับนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาครับมีอยู่กระบอกนี้ครับที่ว่างนะครับ 4,900 บาทนะครับ เนาะ ถ้าสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำงานลุยงานต่อนะครับ ยังก็ใส่ท้ายรางให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่ไกนะครับเดี๋ยวผมใส่ไกเสร็จ นะครับเก็บรายละเอียดก็คือลบมุม นะครับเก็บรายละเอียดตรงด้านหน้าตรงนี้ตรงกระโจมด้านตรงเนี้ยตรงปลายสุดด้านหน้านี้ตัดนะครับตัดให้มันได้ขนาดตัดให้มันได้ขนาดแล้วก็ สโลป นะครับแล้วก็รีดปลาย เก็บลบคมอะไรเสร็จปุ๊บนะครับพอมันเป็นรูปร่างแบบสวยงามเดี๋ยวผมจะ ไล่ถ่ายทีละกระบอกของใครของใครทีละกระบอกส่งรูปให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวขอให้เก็บรายละเอียดก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งครับของใครของใครจะเป็นแบบไหนแบบไหนนะฮะ นะครับตัวนี้ นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับราคานะครับราคาปืนศูนย์นะแจ้งก่อนเลย เดี๋ยวลูกค้าหาว่าผมไม่แจ้งราคานะครับ ปืนศูนย์นะกำคอ ประดู่ทั้งลำนะที่เอ่ยมาราคาที่เอ่ยมาทั้งหมดเลยจะเป็นประดู่ทั้งลำ ถ้าเป็นกำคอนี่ 4,400 บาท กำคอล่องนิ้วนะครับ 4,600 บาทนะครับนี่ 4,600 บาท มือสอด 4,900 บาทนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นไม้กับพี่เขาควายเพิ่ม 1,000 ไม้พยุงเพิ่ม 2,000 นะครับชิงชันเพิ่ม 1,100 มะลิดเพิ่ม 2,000 นะครับแล้วแต่ออปชั่นลูกค้า ต้องการ ราคาที่ผมแจ้งมาคือพร้อมใช้งานนะครับมีอุปกรณ์แถมให้ลูกดอกกระบอกสายพร้อมนะครับชุดยิงพร้อมยิงพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยครับผม สวัสดีครับ